สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าระยะเวลาของการให้เพจเจอร์ดังนะครับ แล้วก็ตัว ความเร็วในการดังนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่าง การตั้งค่าระยะเวลากันก่อนนะครับ ก็อย่างอันตัวเนี้ยผมตั้งไปแล้ว เดี๋ยวลองดูนะครับ ตั้งไว้สามวินะครับ ผมกดเรียกนะครับ อันนี้ดับแล้วนะครับ ส่วนตัวเนี้ยยังไม่ได้ตั้งนะครับ อันนี้ก็จะดังไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมตั้งแบบให้ดังเร็วไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแบบดังช้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวดังช้า อันนี้จะดังแบบช้าๆนะครับ ตัวนี้จะดังแบบเร็วๆนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ วิธีการตั้งค่าก็จะมีในคู่มือเลยนะครับ คู่มือนะครับ ตัว prompt time เนี่ยครับจะเป็นการตั้งค่าว่าจะให้ตัวเพจเจอร์ดังกี่วินาทีนะครับ เราสามารถตั้งได้ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบวินะครับศูนย์นี่ก็คือว่าจะดังไปเรื่อยๆจนกว่าจะเอามากลับมาเสียบที่แท่นนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมตั้งไว้สามวินาทีนะครับ เดี๋ยวลองวิธีดูวิธีการตั้งค่านะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้หน้าจอเป็นศูนย์นะครับ กดเครื่องหมายสองตัวนี้นะครับ ลูกศรกับเครื่องหมายถูกนะครับ ให้หน้าจอขึ้น เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วก็กดไปที่เลขสามนะครับ ให้หน้าจอขึ้น เอฟ สาม ตามนี้นะครับ อ่า เอฟ สาม แล้วเรากดเครื่องหมายถูกนะครับ อันนี้ผมให้เป็นสามวิสมมติว่าผมต้องการให้ตัวเนี้ยสามวิผมยกขึ้นนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกภายในห้าวินาทีนะครับ เพจจะดัง นี่คือการนี่คือการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เอาตัวนี้มานะครับ ตัวนี้สิบแปดเนี่ยผมจะให้สามวิเหมือนกัน ก็กดเข้าไป เดี๋ยววางก่อนนะครับ เป็นเลข เลขสามนะครับ ยกขึ้นปุ๊บแล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ เอฟ สาม นะครับ กดเข้าไปก่อน เป็นอันนี้อันนี้ผมให้ หนึ่งวิพอนะครับ ตัวตัวสิบเจ็ดเป็นหนึ่งวินะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาเรียกกันดูนะครับ เมื่อกี้สิบเจ็ดนะครับ หมายถูกครับ ดังทีเดียวแล้วก็ดับเลยนะครับ อันนี้สิบแปดนะครับ อ่ะแล้วก็ดับนะครับ ตัวสิบหกนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะตั้งให้ดังเรื่อยๆนะครับ ก็ กดเครื่องหมายลูกศรกับเครื่องหมายถูกนะครับ หน้าจอขึ้น เอฟ หนึ่ง นะครับ กดไปที่เลขสาม ขึ้น เอฟ สาม นะครับ กดเครื่องหมายถูกครับ อันนี้ผมเป็นศูนย์นะครับ พอเป็นเลขศูนย์ปุ๊บยกขึ้นนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกภายในห้าวินาทีนะครับ ตั้งค่านะครับ แต่ลองมากดเรียกตัวที่สิบเก้ากันดูนะครับ อ่านี่ก็จะดังไปเรื่อยๆนะครับ ดังสลับกับสั่นนะครับ ส่วนการตั้งค่าให้ให้ดังเร็วดังช้าเนี่ยก็อยู่ในโหมดของ เอฟ สี่ นะครับ เดี๋ยวผมมาตั้งค่าให้ดูนะครับ ก็วิธีการก็ง่ายมากนะครับ กดเครื่องหมายลูกศรกับเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็กดไปที่เลขสี่นะครับ เป็น เอฟ สี่ นะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูก โหมดเนี่ยดูในคู่มือได้เลยนะครับ เอฟ สี่ จะมี นี่ครับ ศูนย์ ศูนย์นี่คือปิดเสียงนะครับ แล้วก็มี slow mode นะครับ medium mode แล้วก็ fast mode นะครับ ผมเอาเป็นเลขสามแล้วกัน fast mode นะครับ ผมกดเลขสามนะครับ ยกเพจเจอร์ทั้งหมดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกครับ อ่า คราวนี้ทุกตัวก็จะเป็น fast mode แล้วนะครับ ลองเรียกดูนะครับ อ่า เห็นไหมจะเป็นการดังเร็ว โอเคครับ ยังไงสอบถ้าสอบสอบถามหรือสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ